วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาที่เรื่องหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้าง เป็นคนที่ตอบแทนสังคมเสมอโตโน่
ครับ
ภาคินค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมง
อือหือ
เขานำทีมโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือ One Man and the River หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วตรงสถานที่บริเวณนั้นมันศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ ก็ต้องไปกราบขอพรไหว้พระธาตุพนมก่อนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายแล้วจิตใจสำคัญมากเหมือนกันว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อการกุศลค่ะ
ครับผม
จะตั้งกองทุนรับบริจาคเงินสนับสนุนงบ ช่วยโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนที่สปป.ลาวค่ะ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆถึงมาที่แม่น้ำโขงได้โตโน่เล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเขาคิดขึ้นมาหลังจากที่เขามีความเชื่อเป็นพลัง
อืม
จริงแล้วก็เป็นเพราะว่าคราวที่แล้วครับ
ศรัทธา ในองค์พญานาค
ค่ะ
โตโน่เชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ยดลใจให้เขาทำเพื่อตอบแทนสังคมนะฮะ
ผมมาที่นครพนมเมื่อประมาณ สองเดือนกว่าสองเดือนที่ผ่านมา
ก็เลยดึงพลังศรัทธาขึ้นมาด้วยการเชิญชวนพี่น้องประชาชน
แล้วได้มาห่มพระธาตุนี่แหละ แต่ในระหว่างที่เราแบบ
นักท่องเที่ยวเนี่ยให้มาร่วมกันฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติครับ
ก็มาตาม พวกเรารักใช่ไหมครับศรัทธาในองค์พญานาคมาไหว้มาขอพรแล้วในระหว่างที่นั่งนั่งอยู่ครับมันเกิดคำถามพวกเรามาขอท่านมีใครคิดจะให้กันบ้างไหมพวกเรารู้จักแม่น้ำโขงครับผมศรัทธาผมผูกพันมากับแม่น้ำสายนี้โดยเฉพาะคนอีสานเราจะช่วยกันดูแลยังไงให้แม่น้ำโขงเนี่ยอุดมสมบูรณ์ผมเลยคิดว่าผมอยากใช้การไหว้ครั้งนี้ของผมให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่คนตัวเล็กๆอย่างผมจะทำได้แต่มันจะมันจะช่วยได้มากได้น้อยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ผมอยู่ที่ทุกๆคนช่วยกันไหมคนละบาทคนละห้าบาทคนละสิบบาทผมเชื่อว่าถ้าทุกๆคนช่วยกันเราอาจจะช่วยคุณหมอคุณพยาบาลได้อย่างเต็มที่ผมต้องการจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันบริจาคมานะไปช่วยโรงพยาบาลทั้งหมดเลย
โอ้โห
นี่แหละคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าจากที่สักการะนะคะ องค์พระธาตุพนมแล้วโตโน่เนี่ยก็ข้ามไปสักการะพระธาตุศรีโคตบองต่อนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้มันมีหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่กำลังสักการะอยู่เนี่ยถวายพิธีต่อถวายเครื่องสักการะบูชาอยู่ๆมีต่อหัวเสือ
อืม
มาต่อยที่มือของโตโน่เนี่ยคุณผู้ชมที่โตโน่ชี้แล้วต่อยสามจุดด้วยกันนะ
แล้วทีมงานรอบๆอยู่รอบๆนี้ไม่โดนต่อยเลยนะ
ไม่ต่อยโตโน่คนเดียวนะคะทีนี้เนี่ยทีมงานก็เลยคุยกันว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาทักทายสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วโตโน่ก็เหมือนเป็นโต้โผเนาะ
เออ อ๋อ
ก็เลยมีการอธิษฐานกันว่าอ่ะถือว่าขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จากนั้นอาการปวดแสบปวดร้อนโตโน่ก็หายไป
ครับ โอ้โหเหมือนเป็นพลังศรัทธาแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ว่าว่าเป็นเรื่องดีนะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมกิจกรรมนี้กับภารกิจ
ใช่ค่ะ
One Man and the River หลังจากเห็นพลังศรัทธาของทีมงานและโตโน่ไปแล้วนะคุณผู้ชมจดจำให้ดีครับเพราะว่าหนึ่งคนไหว้หลายคนให้จะเปิดรับให้บริจาคตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนวันไหว้จริงๆจะเริ่มต้น ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้แล้วเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ไอ จี Facebook ของกิจกรรมและก็ของโตโน่เองด้วยนะฮะโอ้นี่ภาพเขาจริงจังขึงขังมากเลยนะ
จริงจังมาก
วางแผนจริงจังมากปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ